ลิซ่าเคลื่อนไหวค่ะ หลัง วาย จี นะคะ ปล่อยข่าวโซโล่ โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ หลัง วาย จี นะคะ ปล่อยข่าวว่าโซโล่เดี่ยวของทั้งโรเซ่และก็ลิซ่าค่ะ กำลังจะมาแน่ แม้ว่ายังไม่ได้บอกนะคะว่าจะมาตอนไหนค่ะ แต่ก็ทำให้บลิงทั่วโลกนะคะ ต่างตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมาก แน่นอนค่ะว่าข่าวดีแบบนี้นะคะ ส่งผลให้หุ้นของ วาย จี ค่ะ พุ่งกระฉูดขึ้นทันทีนะคะ รวมถึง แฮชแท็ก ค่ะ ลิซ่า Amazing Solo นะคะ ก็พุ่งทะยานขึ้นอันดับหนึ่งในเทรนด์ Twitter อีกด้วย ด้านสำนักข่าวโอเซนค่ะ ก็ออกข่าวเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าโรเซ่ค่ะ มีแผนนะคะ จะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอสำหรับโซโล่เดี่ยวของเธอในช่วงกลางเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะคะ คุณพระเอามือทาบอกอีกรอบค่ะ กลางมกราคมที่จะถึงนี้นะคะ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ เรียกว่าไวเวอร์เลยนะ ด้านสาวลิซ่าค่ะ เธอก็มีการเคลื่อนไหวด้วยนะคะ โดยเมื่อช่วงเช้านี้ค่ะ เธอส่งน้องแมวนะคะ ลูกรักของเธอค่ะ ออกมาทักทายบลิงค์นะคะ แบบว่า Good Morning นะจ๊ะ อะไรประมาณนั้นนะคะ เหมือนกับจะรู้ว่าช่วงเช้านี้นะคะ บลิงค์จะต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอนค่ะ แถมยังมีการทิ้งปริศนานะคะว่า เอ๊ะ วาย จี เนี่ยกำลังทำอะไรใหม่ๆอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าลิซ่าค่ะ เธอมีการมาอวดการ์ดเฉพาะนะคะ ที่บอกว่าทางค่ายค่ะทำให้กับเธอ อย่างที่เห็นนะคะ ก็เป็นการ์ดสีดำค่ะ ที่เขียนว่าออกแบบโดย The Black Label นะคะ สำหรับเพื่อนๆ และก็ครอบครัวเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณนะคะ สำหรับการเป็นพันธมิตร และก็ลงท้ายชื่อว่าลิซ่าค่ะ ซึ่งคาดว่านะคะ บัตรใบนี้แบบนี้ค่ะ วาย จี จะทำให้กับทั้งสี่สาวนั่นแหละ แต่ว่าลิซ่าค่ะ เธอมาขิงนะคะ เอามาอวดบลิงค์ให้ดูก่อนใครนะคะ เอ จะเป็นบัตรอะไรนะ อืม จะเป็นบัตรนะคะที่เกี่ยวกับโซโล่หรือเปล่า หรือว่าเป็นบัตรที่เข้าตึกใหม่ หรือว่าจะเป็นบัตรเข้างานปาร์ตี้ ฉลองก่อนสิ้นปีก็อาจจะเป็นได้นะคะ คุณล่ะคะคิดว่าบัตรใบนี้นะคะ เกี่ยวกับอะไรก็ลองมาทายลองมาเดากันดูค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตนะคะ ข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ หลังจากที่มีข่าวนะคะ โซโล่ของทั้งโรเซ่แล้วก็ลิซ่าออกมาค่ะ ก็แอดก็มาอัปเดตนะคะ ข่าวสารให้ทราบแล้วกันนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า